จากฝากฝั่งสวกลับมาที่ฝากฝั่งของสภาผู้แทนราษฎรกันบ้างนะคะ มีการพูดถึงกันอย่างหนาหูเรื่องอุบัติเหตุทางการเมือง
ครับ
หลังจากที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรอาจจะมีการพูดคำนี้กับสื่อมวลชนไป
อืม
อุบัติเหตุที่ว่าคืออะไรเขาคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นเรื่องของการยุบสภาโดยที่ไม่ทราบวันเวลาที่ชัดเจนหรือไม่นะแต่ว่าหลายคนก็มองว่าถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้น่าจะยังแต่ว่าหลายฝ่ายก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะ
อา ครับ อืม สิ่งนี้ประธานชวนพูดที่รัฐสภา แต่ถ้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล เขาก็ไปถามอาจารย์วิษณุเครืองาม
ค่ะ อาจารย์วิษณุว่ายังไง
เมื่อวานอาจารย์บอกว่าถ้ายุบยุ่งแน่นะฮะก็จะมีหลายเรื่องที่ต้องทำกันเลยทีเดียวนะครับ
นั่นนะสิ ก็เลยเป็นการที่จะต้องเตรียมพร้อมกันไว้ก่อนเช่นกันนะคะ
อืม
ขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุเนี่ยคาดการณ์ยากจริงๆ เรื่องนี้มีมุมมองออกมาจากทางประธานวิปฝ่ายค้านค่ะ คุณสุทินคลังแสงออกมาระบุถึงเรื่องของร่างที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ เขาก็จะเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือว่าพรปนะ
ครับ
2ฉบับด้วยกันเรื่องแรกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้ง
อา
อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนะคะ ก้าวไกลกับเพื่อไทยถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเหมือนกัน แต่ว่าก็มีเจตจำนงตั้งใจแยกกันยื่นสำหรับพรปทั้ง2ฉบับที่เป็นร่างนะคะ
ฮะ
ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุทางการเมืองเนี่ยก็มีการที่จะเตรียมพร้อมรอไว้แล้ว แล้วก็พร้อมรับฟังถ้าเกิดว่ามีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของการที่จะยื่นอภิปรายตามมาตรา 152 เนี่ยอันนี้เจอกันหลังปีใหม่ยืนยันเรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องนี้คุณสุทินคลังแสงซึ่งเป็นประธานวิปฝ่ายค้านก็พูดถึงเรื่องของความคืบหน้าร่างพรปหรือว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงการที่มีอีกฉบับหนึ่งคือว่าด้วยพรรคการเมืองนะคะ เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยคุยกันเรียบร้อยได้ข้อสรุปว่าจะแยกกันยื่นแยกกันเสนอ เพราะว่าในดีเทลในรายละเอียดเนี่ยอาจจะยังมีความเห็นที่ไม่ตรงกันซะทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณคะแนนสส ก็เป็นเรื่องหลักๆที่พูดถึงแตกต่างกันระหว่างสองพรรคนี้นะคะเรื่องนี้เนี่ยคุณสุทินมองว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคที่จะเสนอร่างกฎหมายตามจุดยืนของตัวเอง แล้วก็เคารพกันในการตัดสินใจ ส่วนเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยยื่นกันเพื่อไทยจะยื่น2ฉบับหลังจากรับฟังความเห็นของประชาชนร่วมด้วยมาตลอด แต่ว่าก้าวไกลเนี่ยอันนี้คุณสุทินบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าเขาจะเสนอกันกี่ฉบับนะส่วนพรรคฝ่ายค้านอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ยื่นแต่ว่าถ้าเสียงส่วนใหญ่มองยังไงก็ว่ากันตามนั้นล่ะค่ะส่วนที่ทางประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณชวนหลีกภัยพูดว่าถ้ามีอุบัติเหตุทางการเมืองช่วงนี้หลายคนก็คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการยุบสภานะ
ครับ
ก็จะทำให้การพิจารณาร่างกฎหมายลูกทั้งสองฉบับเนี่ยต้องสะดุดลงคุณสุทินบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ล่ะค่ะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมันไม่คาดคิดอยู่แล้วแหละถึงแม้ว่าในใจรัฐบาลเนี่ยอาจจะอยากบริหารจนครบวาระแต่ถ้าทำไม่ได้อย่างที่คิดเพราะว่าศรัทธาของประชาชนเนี่ยมันเสื่อมถอยลงไปปัญหาเศรษฐกิจก็แก้ไขไม่ตรงจุดเท่าที่ควร
อา
ในพรรครัฐบาลเองอาจจะยังมีความไม่ลงรอยกันอยู่ ก็อาจจะกระทบกับวาระของรัฐบาลได้ ทุกสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวชี้วัดนะคุณสุทินมองอย่างนี้เขาบอกว่าการที่องค์ประชุมไม่ครบในการประชุมสภาเนี่ยอาจจะสะท้อนถึงความเป็นเอกภาพของรัฐบาลหรือไม่นั่นเองล่ะค่ะ ส่วนความคืบหน้าการยื่นอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติตามมาตรา 152 ในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านก็ระบุว่าคุยกันเรียบร้อยจะยื่นหลังปีใหม่นะน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมก็ให้รัฐบาลได้ทำงานก่อนละค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปัญหาที่น่าเป็นห่วงที่สุด ก็อาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ น่าจะประเมินกันได้แล้วในช่วงหลังปีใหม่ว่าเป็นไปตามที่ตั้งเป้าไว้หรือไม่ หรือว่าสุดท้ายแล้วเปิดประเทศเนี่ยกลายเป็นว่าโควิด -19 ก็ต้องมาเป็นห่วง แต่ว่าเรื่องของดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ได้ปรับตัวดีขึ้นหรือไม่นะคะ ส่วนสถานการณ์โควิดที่คาดว่าจะกลับมาระบาดอีกครั้งเนี่ยหลังเปิดประเทศก็คือหลังช่วงปีใหม่นักท่องเที่ยวน่าจะแห่แหนกันมา เขาก็เลยจับตาดูกันอยู่ ส่วนเรื่องละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ตอนนี้เนี่ยเห็นว่ามีการคุกคามกันหนักขึ้น ช่วงนั้นเนี่ยน่าจะกำลังร้อนระอุพอดี แล้วก็เรื่องของการต่างประเทศที่รัฐบาลเนี่ยเดินหน้าอยู่ตอนนี้ ก็เรียกว่าน่าจะไปออกผลในช่วงหลังปีใหม่นั่นแหละ ก็น่าจะได้มีการสรุปกันว่า ประเด็นญัตติที่จะยื่นอภิปรายเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะไหนบ้าง อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์กันนะคะ ส่วนประเด็นที่ฝากฝั่งของวุฒิสภาเขามองว่าเรื่องร้อนระอุที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือไม่ คุณสุทินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กรอบกฎหมายมารยาทปัญหาที่มีอยู่มันไม่เดือดขึ้นมาหรอกคุณสุทินก็ว่าอย่างนั้น ส่วนเรื่องการเมืองเนี่ยก็เป็นการเมืองที่ถึงแม้ว่าจะดูนิ่งเงียบ แต่ว่าความร้อนที่อยู่มันเหมือนเวลามีความร้อนอยู่ใต้พิภพน่ะเรามองไม่เห็นแต่จริงๆแล้วความร้อนนั้นยังมีแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ก็เรียกว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับ อ๋อ อ่ะดู